สวัสดีครับอู spin nine ครับ คลิปนี้เนี่ยเราอยู่กับคันนี้นะครับ นี่คือ All New Honda Civic โฉมใหม่นะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Honda Civic เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในตลาดรถ C-segment ในเมืองไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ด้วยชื่อเสียงที่ดีมากๆนะครับในทุกมิติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะการขับขี่นะครับ ชื่อเสียงของเครื่องยนต์ VTEC Turbo ของ Honda เนี่ยได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากๆนะครับ รวมถึงมันยังเป็นรถที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานนะครับ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีครับ และเสริมความน่าใช้ขึ้นไปอีกนะครับกับการปรับโฉมครั้งใหญ่ในปีนี้ครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่านี่เป็น Honda Civic ที่มีการปรับดีไซน์มาสวยงามมากๆ มีความสปอร์ตมากขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ และทาง Honda เองเนี่ยก็ได้ใส่ใจนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ รวมถึงเทคโนโลยีทางด้านความปลอดภัยอย่าง Honda Sensing ที่ใส่มาให้กับทุกรุ่นย่อยของ Honda Civic ในปีนี้ครับ เราไปชมจุดเด่นนะครับของ All New Honda Civic สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นท็อปตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส กันครับ เรามาดูดีไซน์ภาพรวมนะครับของ All New Honda Civic โฉมนี้กันนะครับ เราจะเห็นว่าภาพรวมนะมันมีความสปอร์ตอย่างมากเลยนะครับ แต่ความสปอร์ตที่เรารับรู้ได้เนี่ยมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลากหลายอย่างเลยนะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยมีการออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเราเอาโลโก้ Honda เนี่ยเป็นศูนย์กลางก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าครึ่งด้านบนเนี่ยจะใช้สีเดียวกับตัวรถนะครับ ในขณะที่ครึ่งด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปอย่างรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะมีโลโก้ อาร์ เอส เท่ๆอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยด้วยนะครับรวมถึงไฟหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับรวมถึงไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับส่งเสริมให้ตัวรถเนี่ยสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นนะครับถ้าเกิดใครสังเกตดูจะเห็นว่ารอบนี้เนี่ย Honda ลดการใช้เส้นสายที่เป็นโครเมียมลงไปอย่างมากเลยนะครับแทบจะมองไม่เห็นโครเมียมเลยเพราะว่ามีการตัดด้วยเส้นสายสีดำหลายส่วนจริงๆนะครับไม่ว่าจะพาดยาวมาถึงด้านข้างตรงนี้นะครับล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำด้านนะครับกระจกมองข้างสีดำเงาแบบนี้นะครับมือจับประตูสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงบริเวณกรอบประตูหรือว่ากรอบหน้าต่างตรงนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยถูกล้อมเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับว่ามีการลดการใช้เส้นสายที่เป็นสีเงินเงาเงาหรือว่าเส้นโครเมียมลงไปนะครับบริเวณเสาอากาศที่เป็นครีบฉลามด้านบนหลังคาตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับดีไซน์ของ Honda Civic ตัวนี้เนี่ยยังส่งเสริมความสปอร์ตด้วยเส้นสายที่คมๆสองเส้นด้วยกันนะครับเส้นแรกนะครับก็คือเส้นนี้นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนมากนะครับว่าพาดตั้งแต่บริเวณฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยวิ่งยาวมาแบบคมๆอย่างนี้เลยนะครับ มาไปจดจนถึงบริเวณไฟท้ายรถนะครับกับอีกหนึ่งเส้นนะครับจะอยู่บริเวณซุ้มล้อหน้าตรงนี้นะครับลากมานะครับแล้วก็ค่อยๆตวัดขึ้นเล็กน้อยแบบนี้นะครับเส้นสายทั้งสองเส้นเนี่ยช่วยเพิ่มมิติของตัวรถนะครับเวลาเราเห็นรถคันนี้จากด้านข้างนะครับวิ่งอยู่เนี่ยจะเห็นว่ารถคันนี้มีความสปอร์ตมากครับ เรามาต่อเนื่องบริเวณท้ายรถนะครับท้ายรถของ All New Honda Civic โฉมนี้เนี่ยก็ได้รับการปรับปรุงมาใหม่นะครับแล้วก็ให้ความสปอร์ตเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับไฟท้ายดีไซน์ใหม่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับและถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปอย่างรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะสะดุดตากับสปอยเลอร์หลังชิ้นโตตัวนี้นะครับนี่เป็น Wing Type Spoiler นะครับสีดำเงานะครับโดดเด่นมากๆครับแต่ถ้าเกิดใครใช้รถสีอ่อนหรือว่าสีขาวอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งเสริมความโดดเด่นเสริมความสปอร์ตมากขึ้นไปอีกครับในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะขาดไม่ได้นะครับว่าท้ายรถจะต้องมีแบชโลโก้ อาร์ เอส เท่ๆอย่างนี้ด้วยนะครับรวมถึงท่อไอเสียปลายท่อคู่ซ้ายขวานะครับให้ความสปอร์ตอย่างมากครับ Honda Civic เนี่ยเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์มากในระดับหนึ่งเลยนะครับดังนั้นพื้นที่สัมภาระนะครับที่สามารถเก็บในฝากระโปรงท้ายได้เนี่ยก็ให้มาใหญ่โตครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะเดินทางแล้วมีกระเป๋าเดินทางเยอะสักหน่อยนะครับหรือว่าไปช้อปปิ้งนะครับมีของเยอะหน่อยเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนนะครับใน Honda Civic โฉมนี้ครับและถึงแม้ว่าให้พื้นที่มาเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ยังมียางอะไหล่นะครับมาให้ด้วยนะครับไม่ได้ตัดในส่วนนี้ออกไปแต่อย่างใดครับและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้มาแล้วผมชื่นชอบนะครับใน Honda Civic ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าฝากระโปรงท้ายตัวนี้ไม่สามารถปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าก็ตามนะครับแต่เขาจะมีแผ่นพลาสติกตรงนี้มาให้นะครับให้เราปิดฝากระโปรงได้อย่างง่ายดายแม้ว่าวันไหนเนี่ยฝนตกหน่อยหรือว่ารถเราไม่ได้ล้างนะครับเราก็ไม่เปื้อนมือด้วยเวลาที่จะปิดฝากระโปรงครับเพราะเราปิดแบบนี้ได้เลย และนี่ก็คือความหล่อเหลานะครับของ All New Honda Civic โฉมใหม่นะครับจากภายนอกครับอีกอย่างหนึ่งที่หล่อมากนะครับก่อนที่จะพาเขาไปดูในรถนะครับก็คือสิ่งนี้ครับ กุญแจรถของเขานะครับที่ผมหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาให้ดูเพราะว่านี่คือกุญแจรถในรูปแบบของบัตรนะครับสิ่งนี้ Honda เรียกว่า Honda Smart Key Card ครับสิ่งนี้ไว้แทนกุญแจรีโมทได้เลยซึ่งจริงๆตอนใช้งานเนี่ยไม่ต้องหยิบออกมาเลยนะครับมันสามารถที่จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราได้ตลอดเวลาครับที่บอกว่าแทนกุญแจรีโมทนั่นก็หมายความว่าแค่มีบัตรตัวนี้อยู่กับตัวนะครับเราก็สามารถที่จะปลดล็อกรถคันนี้ได้นะครับสามารถที่จะล็อกรถคันนี้ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับกุญแจรีโมทปกติเนี่ยจะมีปุ่มนะครับที่เราสามารถกดได้นะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับการกดรีโมทมากกว่าก็เป็นทางเลือกให้กับเรานะครับปุ่มกดของกุญแจรีโมทปกติที่ให้มากับ Honda Civic โฉมใหม่นี้นะครับสามารถที่จะสตาร์ทรถเพื่อให้แอร์ทำงานล่วงหน้าตอนที่เราจอดรถตากแดดได้ครับ เรามาดูกันต่อที่ภายในของตัวรถนะครับที่ผมเลือกที่จะขึ้นมาบริเวณด้านหลังก่อนเนี่ยเพราะว่านี่เป็น Honda Civic ที่มีสเปซด้านหลังมากพอสมควรเลยนะครับเวลาที่เราโดยสารไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าคนนั่งหลังเนี่ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดนะครับระยะที่เบาะคนขับอยู่ตรงนี้เนี่ยคือระยะที่ผมขับเลยนะครับผมปรับเบาะมาอยู่ในระดับนั้นแล้วนะครับคนนั่งหลังเนี่ยยังเหลือสเปซมากพอ legroom เนี่ยโอ้โห เหลือเฟือเลยครับคือคือนั่งท่านี้ได้อะ <laughs> รู้สึกว่าแบบเออมันให้มากว้างขวางจริงๆไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆนั่งได้สามคนนะครับแต่ถ้าเกิดเรานั่งสองคนซึ่งเป็นช่วงเวลาส่วนมากเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดึงตรงนี้มานะครับเป็นที่พักแขนได้นะครับสามารถใส่แก้วน้ำได้สองใบนะครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมีพอร์ต ยู เอส บี Type A ให้เราสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือเผื่อว่าเออใครมีลูกหลานนะครับเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยข้างหลังก็สามารถเล่นเกมได้ยาวๆนะครับเพราะว่าสามารถเสียบชาร์จได้นะครับไม่ต้องลากสายมาจากด้านหน้าครับแล้วก็ไม่ได้มีแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังมาให้ครับเบาะที่นั่งเนี่ยถือว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายเลยนะครับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะมีการสลับนะครับระหว่างหนังสังเคราะห์นะครับกับหนังกลับบริเวณนี้นะครับตรงนี้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มการระบายอากาศนะครับเราจะเห็นว่าจะมีรูจำนวนมากเลยนะครับและเขาก็มีลูกเล่นด้วยนะครับคือจะมีการสลับสีแดงรวมถึงมีการเดินด้ายสีแดงนะครับเสริมความสปอร์ตใน interior หรือว่าห้องโดยสารตรงนี้ครับบริเวณพนักพิงศีรษะนะครับของผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยซ้ายขวาเลยนะครับสามารถที่จะปรับขึ้นลงนะครับตามสรีระความสูงของผู้โดยสารได้นะครับเบาะที่นั่งด้านหลังตรงนี้เนี่ยยังมีตำแหน่งของ ไอ โอ เอส โอ Fix ด้วยนะครับสำหรับติดที่นั่งคาร์ซีทเพื่อเด็กครับ เราย้ายมาดูที่นั่งคนขับกันบ้างนะครับมาดูความสปอร์ตครับของ All New Honda Civic นะครับในตำแหน่งของคนขับครับก็เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับเราสามารถที่จะเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ต้อนรับเราด้วยหน้าจอนะครับด้วยความทันสมัยหลากหลายอย่างนะครับตัวหน้าปัดหลังพวงมาลัยตรงนี้เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ทั้งหมดเลยนะครับขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับบวกกับหน้าจอความบันเทิงตรงกลางที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ขนาด เก้า นิ้วด้วยกันนะครับซึ่งหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะช่วยเหลือเราอย่างมากนะครับในขณะที่ขับขี่ครับนี่เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลยนะครับนี้ผมยังไม่ได้เสียบสายชาร์จให้กับ iPhone ของผมแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay ไว้นะครับทำให้เราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำทางการฟังเพลงหรือว่าสายเรียกเข้านะครับผ่านทางลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนของตัวรถได้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมผ่านทัชสกรีนตรงนี้ได้ทันทีนะครับเสริมความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ทันสมัยขึ้นไปอีกตรงที่ว่ามันมีแท่นชาร์จไร้สายสำหรับโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับไม่ต้องเสียบสายเลยครับเรียกว่าขึ้นมาถึงที่ตัวรถของเราปุ๊บวางโทรศัพท์นะครับตัวโทรศัพท์ก็ชาร์จไปด้วยแล้วก็สามารถใช้ CarPlay ไปได้พร้อมๆกันแบบนี้ครับก่อนที่เราจะออกไปขับกันนะครับอยากให้ดูดีไซน์ความสปอร์ตครับของ All New Honda Civic ตัวนี้กันนะครับมีหลายส่วนที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่สะดุดตามากๆนะครับก็คือเนี่ยครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าที่เป็นลายรังผึ้งตรงนี้ให้ความรู้สึกโมเดิร์นคลาสสิกเลยนะครับผมแทบจะไม่เคยเห็นรถคันไหนที่ใช้ดีไซน์รังผึ้งบริเวณกรอบช่องแอร์ลากไปถึงคอนโซลด้านหน้าแบบนี้มาก่อนเลยนะครับโดยที่ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยยังใช้ได้อย่างครบถ้วนนะครับเพราะว่าเขาซ่อนหน้ากากแอร์เอาไว้ด้านหลังดีไซน์รังผึ้งตรงนี้ครับถือว่าให้ความสปอร์ตอย่างมากนะครับนอกจากนี้นะครับที่เราจะเห็นหน้าจอความบันเทิง เก้า นิ้วทัชสกรีนด้านบนนะครับแอร์ที่ให้มาเนี่ยเป็นแอร์ออโต้ที่แยกโซนซ้ายขวาอิสระด้วยนะครับนั่นก็คือผู้โดยสารเนี่ยก็ปรับแอร์อุณหภูมิหนึ่งได้คนขับก็สามารถปรับแอร์อีกอุณหภูมิหนึ่งได้นะครับคนหนึ่งขี้หนาวคนหนึ่งขี้ร้อนนะครับก็โดยสารไปด้วยกันได้โดยที่ไม่ทะเลาะกันครับคอนโซลตรงนี้ให้ความเรียบร้อยมากขึ้นเพราะว่าเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน auto brake hold นะครับไม่ได้มี เบรกมือที่เป็นก้านยาวๆมาเกะกะสายตาแต่อย่างใดนะครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นช่องวางแก้วขนาดใหญ่ สอง ช่องนะครับ หัวเกียร์ครับ แล้วก็แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่ได้เล่าไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดโทรศัพท์ใครไม่ได้รองรับการชาร์จแบบไร้สาย ก็ยังมีพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ มาให้อีก สอง ช่องด้วยกันครับ นอกจากการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านทาง Apple CarPlay แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่รองรับเช่นเดียวกันก็คือรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda Connect ครับ พวงมาลัยที่ให้มาเนี่ยเป็นพวงมาลัยดีไซน์ สาม ก้านแบบสปอร์ตอย่างนี้เลยนะครับ สามารถที่จะปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ ขึ้นลงแล้วก็ใกล้ไกลนะครับ ก็เรียกว่าปรับได้เข้ากับสรีระของทุกๆคนนั่นเองครับ พวงมาลัยนี้นะครับก็จะเป็นหนังที่เดินด้ายสีแดงเสริมความสปอร์ตเช่นเดียวกัน แล้วก็multifunction มากนะครับ บริเวณปุ่มบังคับด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็จะควบคุมสิ่งที่หน้าจอ ที เอฟ ที ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะแสดงผลได้นะครับ จริงๆเราจะเห็นมาตรวัดเนี่ยสองมาตรวัดอยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้เป็นมาตรวัดรอบ แล้วก็ด้านขวาเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ แต่ว่าบริเวณด้านในมาตรวัดเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแสดงผลได้หลากหลายอย่างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็มักจะเลือกด้านซ้ายตรงนี้แสดงผลที่เป็นเพลงหรือว่า entertainment นะครับที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนั้นนะครับว่าชื่อเพลงอะไรศิลปินอะไรนะครับ ในขณะที่ด้านขวาเนี่ยผมก็เลือกที่จะแสดงผลสิ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือว่า Honda Sensing นั่นเองครับทำให้เวลาที่เราขับขี่เนี่ยเราได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากๆครับนอกจากด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นปุ่ม multifunction ต่างๆ ให้เราสามารถเลือกควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมความบันเทิงการรับสายหรือว่า Cruise Control ก็ตามนะครับด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยยังมีแป้น Paddle Shift ให้ด้วยนะครับสำหรับสายซิ่งที่ในบางโอกาสเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองนะครับสามารถทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการขับรถแบบสายซิ่งมากๆครับ เราขึ้นมาทดลองขับนะครับ All New Honda Civic ตัวท็อปเลยนะครับ นี่เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ครับ ตรงตามชื่อเลยนะครับ เครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo VTEC นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีชื่อเสียงของทาง Honda นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็น Civic เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ สมรรถนะดีครับ ที่สำคัญก็คือมันเป็นรถที่ขับได้ง่ายครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ วัยรุ่นวัยทำงานวัยเรียนนะครับ จะเป็นเพศไหนนะครับ ก็สามารถกระโดดขึ้นมาขับคันนี้ได้แบบสบายๆนะครับ ชนิดที่แทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรกับมันมากมายนักนะครับ รวมถึงมันสามารถขับขี่ได้สนุกด้วยนะครับ ผมว่าความรู้สึกแรกของหลาย ๆ คนนะครับที่มีโอกาสได้ขึ้นมาขับ All New Honda Civic นะครับ โดยเฉพาะตัวท็อปตัวนี้ที่เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส เนี่ยจะรับรู้เป็นความรู้สึกแรก ๆ เลยก็คือรถคันนี้แรงครับ คือการตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยยอดเยี่ยมมาก ๆ นะครับ แม้ว่านี่เราจะอยู่ในโหมด normal ปกตินะครับ รถคันนี้มี สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมด Econ ครับ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ โหมด normal ที่เป็นโหมด default นะครับที่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ยจะอยู่ที่โหมดนี้ครับ รวมถึงถ้าเกิดเราต้องการความแรงความสปอร์ตมากขึ้นเนี่ยก็ปรับเข้าสู่โหมดสปอร์ตได้ครับ แม้กระทั่งในโหมด normal เนี่ยก็ให้การตอบสนองต่อคันเร่งที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ ผมกดคันเร่งไป ก็ตอบสนองแทบจะทันทีทันใดนะครับ เรียกว่า lag เนี่ยไม่ได้เยอะมากอย่างที่คิดครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้มันตอบสนองดีกว่านี้อีกเนี่ยก็สามารถปรับ Drive Mode นะครับที่อยู่บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยผลักขึ้น หนึ่ง ครั้งนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับหน้าปัดตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตครับเราจะเห็นว่าบริเวณมาตรวัดรอบเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับให้ความตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้น ในโหมดนี้เนี่ยการตอบสนองต่อคันเร่งก็จะรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับรวมถึงรอบเครื่องยนต์ที่ตัวรถเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นรอบที่สูงขึ้นกว่าโหมด normal ครับช่วยให้การขับขี่รวมถึงการเร่งแซงเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันแรงเนี่ยมันไม่ได้เป็น feeling ที่เราคิดไปเองนะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยก็บ่งบอกเช่นเดียวกันครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ VTEC นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับกำลังสูงสุดของเขาที่ หกพัน รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับนี่เป็นรถที่เรียกว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบสบายๆนะครับรวมถึงวันที่เราต้องการที่จะขับออกต่างจังหวัดเนี่ยเมื่อมีจังหวะที่เราต้องเร่งแซงเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจด้วยครับโหมดที่สามนะครับที่เราจะทดลองให้ดูเนี่ยชื่อว่าโหมด Econ นะครับเราปรับ Drive Mode เนี่ยกดลงมา สอง ครั้งนะครับจากโหมดสปอร์ตเนี่ยเราก็จะเข้าสู่โหมด Econ ครับหน้าปัดหลังพวงมาลัยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นโหมด Econ พร้อมกับไอคอนรูปต้นไม้นะครับแน่นอนครับนี่คือโหมดประหยัดน้ำมันนะครับแต่มันไม่ใช่โหมดประหยัดน้ำมันที่จะทำให้แอร์ของเราไม่เย็นแต่อย่างใดนะครับยังคงได้รับความเย็นจากแอร์ปกติอยู่ครับโหมดนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยจะเลือกที่จะใช้รอบต่ำกว่าปกตินะครับก็คือจะเลือกใช้เกียร์สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับเพื่อผลลัพธ์ทางด้านการประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นครับรถคันนี้เนี่ยมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับซึ่งถือว่าประหยัดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับไซส์เครื่องยนต์รวมถึงลักษณะการขับขี่ด้วยครับระบบที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับของ Honda Civic รอบนี้เนี่ยก็คือทาง Honda นะครับได้ใส่ใจในเรื่องของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่รวมถึงระบบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการใส่ระบบ Honda Sensing เนี่ยเข้ามาให้กับ All New Honda Civic ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับอย่างรุ่นนี้เนี่ยก็มีมาให้อย่างครบถ้วนจริงๆนะครับระบบแรกก็คือ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถถ้าเกิดเราขับไปต่างจังหวัดก็ต้องมีบ้างแหละครับที่เราอาจจะเผลอนะครับรถของเราอาจจะออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเมื่อรถออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวรถก็จะช่วยเตือนให้เรารู้ตัวแล้วก็จะดึงพวงมาลัยให้รถของเรากลับมาอยู่ในเลนได้อีกครั้งหนึ่งอย่างปลอดภัยครับเดี๋ยวผมจะลองขับออกนอกเลนดูนะครับสมมติว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เนี่ยครับแจ้งเตือนแล้วก็พวงมาลัยจะดึงกลับมานะครับให้อยู่ในเลนด้วยนะครับแจ้งเตือนขนาดนี้เนี่ยคนขับที่เผลออยู่นะครับก็จะรู้ตัวแน่ๆนะครับแล้วก็จะกลับมาตั้งใจขับขี่อีกครั้งหนึ่งครับก็เสริมความปลอดภัยให้กับเราในอีก layer หนึ่งหรือว่าในอีกชั้นหนึ่งครับถัดมานะครับรถคันนี้มีสิ่งที่เรียกว่า เอ ซี ซี หรือว่า Adaptive Cruise Control นะครับซึ่งปกติแล้ว เอ ซี ซี อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการล็อกความเร็วนะครับซึ่งอย่างตอนนี้ผมล็อกอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆขาของผมเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งอยู่ก็ได้นะครับรถก็จะล็อกความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในกรณีที่รถคันข้างหน้าของเราเนี่ยใช้ความเร็วน้อยกว่า แปดสิบ ลงมาเนี่ยตัวรถของเราก็จะแปรผันความเร็วตามนะครับซึ่งก็จะสะดวกมากๆตอนที่เราขับขี่ทางไกลนะครับโดยที่แบบเอออาจจะไม่มีจังหวะที่เราจะต้องเลี้ยวหรือว่ามีซอยที่ต้องเข้าเยอะแยะมากมายนะครับทางหลวงระหว่างจังหวัดเนี่ยใช้ Adaptive Cruise Control ได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า แอล เอส เอฟ นะครับตัวนี้จะมีประโยชน์นะครับในการใช้งานในสภาพการจราจรที่ติดขัดมากขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะลดความเร็วลงไปจนถึงความเร็วต่ำๆได้นะครับปกติแล้ว Adaptive Cruise Control ของรถที่อาจจะไม่ได้เก่งมากเนี่ยถ้าเกิดความเร็วเริ่มน้อยลงมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานละแต่คันนี้เนี่ยมี แอล เอส เอฟ นะครับรถคันข้างหน้าเนี่ยลงมาเกือบจะหยุดนิ่งนะครับรถของเราก็ยังมีความสามารถที่จะติดตามมันต่อไปเรื่อยๆได้ครับระบบต่อไปที่มีในรถคันนี้แต่ว่าผมอาจจะทดลองให้คุณผู้ชมดูในคลิปนี้ไม่ได้นะครับก็คือ Collision Mitigation Braking System หรือว่า ซี เอ็ม บี เอส ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกครับตัวรถก็จะรู้จากความเร็วที่เรากำลังใช้อยู่นะครับว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะชนวัตถุด้านหน้าได้ระบบก็จะรีบแจ้งเตือนให้เราลดความเร็วลงครับและแจ้งเตือนเมื่อเราอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยเพื่อให้เราเบรกได้อย่างทันท่วงทีนะครับหรือถ้าเกิดมีความเสี่ยงต่อการชนตัวรถก็จะช่วยเสริมแรงเบรกให้โดยอัตโนมัติตัวนี้อาจจะไม่สามารถที่จะป้องกันการชนได้แต่ว่าจะมีการผ่อนหนักเป็นเบาได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าก็จะมีระบบช่วยเบรกที่ใช้ความสามารถของการเบรกทุกอย่างที่มีกับรถคันนี้นี้เนี่ยเพื่อที่จะลดความเร็วหรือว่าลดความแรงในการปะทะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับและในช่วงที่เวลามีทัศนวิสัยที่ค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเช่นตอนกลางคืนหรือว่าถนนทางหลวงต่างๆที่ไม่ได้มีไฟส่องสว่างมากเพียงพอครับคันนี้มี เอ เอช บี หรือว่า Auto High Beam นะครับปรับไฟสูงให้โดยอัตโนมัติด้วยครับนอกจากนี้ยังเพิ่มความครบพร้อมให้กับ Honda Sensing อีก สอง ระบบด้วยกันครับก็คือ แอล ซี ดี เอ็น หรือว่า Lead Car Departure Notification System นะครับซึ่งเป็นระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่เป็นระบบใหม่ของ Honda Sensing ครับเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับกรณีที่เราอาจจะต้องจอดติดไฟแดงบ่อยๆหรือวันที่การจราจรหนาแน่นนะครับเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ระบบก็จะแจ้งเตือนเราผ่านหน้าจอแสดงข้อมูลและสัญญาณเสียงครับให้เรารู้ตัวแล้วก็เคลื่อนรถตามโดยที่เราไม่เผลอนั่นเองครับ และปิดท้ายด้วย แอล เค เอ เอส หรือว่า Lane Keeping Assist System นะครับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบนี้กล้องจะตรวจจับเส้นแบ่งช่องเลน ช่วยเพิ่มแรงหน่วงของพวงมาลัยนะครับ ให้เราสามารถควบคุมรถของเราให้อยู่ในเลนได้และลดอาการเหนื่อยล้าของเราลงครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Honda Sensing ที่ให้มาใน All New Honda Civic อาร์ เอส คันนี้นะครับ ครบถ้วนจริงๆนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้พร้อมกับรถคันนี้ ไม่ได้มีแค่ Honda Sensing เท่านั้น อีกอย่างที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยครับ ซึ่ง The All New Honda Civic คันนี้มาพร้อมกับระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะครับ และมี Rear Seat Reminder ที่จะเตือนผ่านภาพและเสียงก่อนเราลงจากรถในกรณีที่มีของอยู่เบาะหลัง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ของเราไปจนถึงสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างเช่นเด็กหรือว่าลูกเล็กนะครับ ที่อาจจะหมายถึงความเป็นความตายเลยทีเดียวครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่คันนี้ก็มาเต็มเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยู่กับรถ Honda มาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Honda Lane Watch นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะแปลงบริเวณหน้าจอความบันเทิงตรงนี้นะครับ ให้เปิดกล้องที่อยู่บริเวณกระจกมองข้างฝั่งซ้าย ทันทีที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยครับหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะโชว์นะครับที่เลนซ้ายมือของเราครับว่า เอ๊ะ ตอนนี้ไม่ว่างนะ นี่เรายังเปลี่ยนเลนเข้าไปไม่ได้นะ ก็จะเสริมความปลอดภัยให้กับเรามากขึ้นนะครับ บางทีเราเผลอไม่ทันได้ดูกระจกมองข้างฝั่งนั้นนะครับ จอตรงนี้ก็ยังใกล้สายตาเรามากขึ้น มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นครับ Honda Lane Watch เนี่ยก็ช่วยลดอุบัติเหตุมาไม่น้อยแล้วนะครับ ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ รถคันนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่า Driver Attention Monitor นะครับ หรือว่าระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์มากนะครับในกรณีที่เราต้องขับรถระยะทางไกลๆครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือ The All New Honda Civic นะครับ เป็นเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับของ Honda Civic ครับ ปรับโฉมใหม่ทีไรเนี่ยก็สร้างความตื่นเต้นสร้างความคึกคักให้กับตลาดรถยนต์ในบ้านเราใช่ไหมครับ และรอบนี้เนี่ยก็ลงตัวจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับดีไซน์ที่สวยงาม สปอร์ตมากขึ้น แต่ว่าไม่ละทิ้งจุดเด่นของเขาก็คือเป็นรถที่ขับได้ง่ายนะครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับ มี space ในรถที่กว้างขวาง มีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ VTEC Turbo ของทาง Honda นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างแน่นอนนะครับ และในรอบนี้ยังปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกรุ่นย่อยของ Honda Civic เลยได้เทคโนโลยี Honda Sensing มาครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าจะทำให้ทุกคนที่เป็นเจ้าของ Honda Civic เนี่ยอุ่นใจในการใช้งานมากขึ้น ไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือว่าออกต่างจังหวัดนั่นเองครับ Honda Civic โฉมใหม่นี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยครับก็คือรุ่น อี แอล อี แอล Plus แล้วก็มาสุดที่รุ่น อาร์ เอส นี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถไปชมรถคันจริงได้ที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านคุณนะครับรวมถึงสามารถติดต่อทดลองขับได้ด้วยครับผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ